สัญญาณเตือนอาการแบบนี้ฮอร์โมนเพศหญิงไม่สมดุลฮอร์โมนของผู้หญิงมีผลอย่างมากต่อมดลูกการมีประจำเดือนการตกไข่และการตั้งครรภ์รวมไปถึงสภาวะอารมณ์การนอนหลับสิวริ้วรอยแล้วก็น้ำหนักตัวของผู้หญิงด้วยค่ะแล้วอาการสัญญาณอะไรบ้างคะที่มันบ่งบอกว่าเรากำลังมีภาวะฮอร์โมนไม่สมดุลฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงหนึ่งนั่นก็คือการมีประจำเดือนที่ผิดปกติโดยปกติแล้วนะคะประจำเดือนของผู้หญิงจะมาทุก28วันค่ะรอบประจำเดือนก็คือทุก4สัปดาห์ก็จะมีประจำเดือน1ครั้งแต่ถ้าเมื่อไหร่ประจำเดือนมาช้าช้ากว่า35วันหรือประจำเดือนมาเร็วเร็วกว่าทุก21วัน1เดือนเนี่ยมีประจำเดือนมากกว่า2ครั้งรอบประจำเดือนระยะห่างของครั้งที่แล้วจนถึงครั้งนี้เนี่ย ห่างกันน้อยกว่า21วันหรือนานกว่า35วันแสดงว่าคุณมีประจำเดือนที่ผิดปกตินั่นเป็นสัญญาณว่าฮอร์โมนของคุณมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่สมดุลค่ะและฮอร์โมนที่สำคัญในการควบคุมการมีประจำเดือนนะคะก็ได้แก่ฮอร์โมนเอสโตรเจนและฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนค่ะ